มาเทสหม้อแปลงกันนะครับ มี1แอมป์1ใบ แล้วก็2แอมป์2ใบนะครับ1แอมป์เป็นลูกค้าแถวบ้านนะครับ ให้ทำให้ แล้วก็2แอมป์2แอมป์ตัวนี้เป็นของลูกค้าใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ใกล้เคียงกับผม บอกว่าเดี๋ยวจะมารับเอง แล้วก็อีกตัว2แอมป์เป็นของลูกค้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวว่าจะจัดส่งให้วันนี้นะครับ มาดู1แอมป์โหลดหลอด500วัตต์นะครับ แบตที่ใช้ก็แบตน้ำ12แอมป์มาดูไฟต่ำนะครับ สวิตช์กระดิ่ง ไฟต่ำได้63โวลต์นะครับ มาดูไฟสูง ไฟสูงได้67โวลต์นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูความถี่
หนูกดไฟมันมีคนมันเหลือง
ความถี่อยู่ที่336เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวมาเทสตัว2แอมป์กันนะครับ มาเทสตัว2แอมป์กันนะครับ ไฟต่ำได้69โวลต์นะครับ มาดูไฟสูง ไฟสูงได้73โวลต์ ประมาณนี้นะครับ2แอมป์ มาดูความถี่ ความถี่263เฮิรตซ์ มานี้นะครับ นี่ครับ อันนี้1แอมป์ ส่วนตัวนี้ก็2แอมป์2แอมป์ วันนี้ขึ้นงานไว้ได้3ลูกนะครับ เดี๋ยวจะจัดส่งตัวนี้ให้ลูกค้าจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้นะครับ อีก2ตัวเดี๋ยวลูกค้าเขามารับเอง ขอบคุณครับ